ม้วนเดียวจบ นี่คือคำตอบของเสือเสฏกานต์ แจงทุกประเด็นดราม่า ยังคงเป็นมหากาพย์ยืดยาวสำหรับประเด็นดราม่าของครอบครัวเสกโลโซ ระหว่างกานต์ วิภากรกับลูกชายเสือเสฏกานต์ โดยที่ผ่านมาทางด้านกานต์ มักออกมาเคลื่อนไหวอัปเดตเรื่องราวที่เกิดขึ้น ผ่านทางโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง ในขณะที่เสือนั้น นานๆทีจะออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียล แต่ได้มีการเปิดใจผ่านทางรายการไปแล้วล่าสุดเสือได้ร่ายยาวถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น โพสต์ภาพอินสตาแกรมที่มีแคปชั่นว่า คำตอบของผมรักและคิดถึง โดยมีใจความว่าผมอยากตอบในเรื่องไปตรวจสุขภาพจิตก่อนนะครับ ตอนนี้มีประเด็นมาว่าเสือบอกให้แม่ไปตรวจ แต่ก็ไม่ยอมพาไปสักที แม่โพสต์ให้ไปรับ ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ตอนวันพฤหัสบดีที่ หก ที่ผ่านมาก่อนอื่นเลย ผมไม่เห็นด้วยกับการที่ต้องโพสต์นัดกันแบบนี้เลย ถ้าอยากไปทำไมต้องไปให้คนรู้ ให้คนมาทำข่าว ผมเห็นว่านี่ไม่ใช่อะไรที่ต้องเป็นข้อมูลที่ต้องพับลิกแบบนี้เลย อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอก ก็คือผมอยากให้ไปตรวจกันที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา โรงพยาบาลนี้เป็นที่เข้มงวดในการตรวจและรักษา ตรวจทุกอย่างได้ดีและละเอียด หมอชำนาญเรื่องจิตเวชมากที่สุดในประเทศ และเป็นที่แรกที่แม่เสนอมาด้วย น้องก็เห็นด้วยกับที่นี่ ที่สำคัญสุด คุณพ่อก็เคยมารักษาที่นี่แล้ว ผมเห็นว่ามีการบำบัดรักษาจริงจัง ผมไม่ได้ว่าอีกที่หนึ่งไม่ดีนะครับ แต่ถ้าจะตรวจทีเดียวให้ชัวร์ ผมเชื่อใจที่นี่มากที่สุด แม่ส่งมาว่าพ่อไม่ให้ไปที่สมเด็จ แต่ผมโทรไปปรึกษาพ่อแล้ว เขาบอกว่าไม่ได้ห้ามหรือมีอะไรกับที่นี่เลย ตอนที่พ่อไปบำบัด เขาก็ไม่ได้มีทางเลือกโรงพยาบาลด้วยเลย แม่โพสต์ว่ายอมลูกตั้งแต่เกิด งั้นยอมไปตรวจที่ที่ผมว่าดีและเหมาะสมที่สุดจะดีกว่า เหตุผลที่ผมเชื่อว่าเขาป่วย ผมอยากบอกก่อนว่าผมไม่ได้ว่าแม่ป่วยหรือเป็นบ้าอะไรตามที่แม่อาจจะเคยเห็นออนไลน์ แต่ผมสังเกตมาหลายๆปีมาก ทั้งเรื่องการงาน การคุย การใช้ชีวิต การตัดสินใจและอารมณ์ต่างๆ ที่ผมเห็นมาเรื่อยๆ ผมไม่ใช่คนเดียวแน่นอนที่สังเกตอะไรพวกนี้ได้ ครอบครัวและคนใกล้ชิดมากมายก็รู้และเห็นด้วยกันหมด แต่ไม่มีใครกล้าออกมาบอกหรือพูดได้ ในวันที่เกิดเหตุล่าสุด ทำให้ผมต้องออกมาข้างนอก เป็นวันที่ผมเห็นสีหน้าและอารมณ์ที่ผมไม่อยากที่จะต้องเห็นเลย รู้เลยว่าไม่ปกติจริงๆ ที่ที่เป็นบ้านไม่ปลอดภัยจริงๆ ผมไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้มาถึงจุดนี้ได้ แต่ผมไม่อยากให้มันต้องหนักไปกว่านี้แล้ว แม่ก็บอกต่อมาให้เอาน้องกวางไปตรวจด้วย ถ้าจะให้สบายใจ ผมก็โอเค แต่ผมไม่เห็นว่าการตรวจสุขภาพจิตเป็นอะไรที่ต้องท้ากันเลย ถ้าจริงใจตรวจทำไมต้องคิดว่าคนอื่นป่วยด้วย ที่คิดว่าตัวเองป่วย การตรวจและบำบัดเป็นการดูแลตัวเองที่ดีมาก ไม่ใช่การเอาชนะคนอื่นเลย พูดถึงกวางนะครับ ถ้าจะให้เขาตรวจ ผมบอกตรงๆเลยว่าน้องกวางเป็นโรคทางสุขภาพจิตมาเป็นหลายปีแล้ว แต่น้องก็ยอมรักษาและขยันในการทำให้ตัวเองดีขึ้นจนถึงวันนี้ เขาเป็นคนที่เก่งมากและแข็งแรงมาก จริงๆน้องเป็นโรคพวกนี้ เพราะอะไรก็ขอให้น้องพูดเองเรื่องนี้ดีกว่า ผมสนับสนุนให้คนเราคุยกันเรื่องสุขภาพจิตให้มากขึ้น มันไม่ใช่อะไรที่ต้องอายเลย การที่เราคิดว่าเราป่วย หรือรู้ว่าป่วยทางจิต ไม่ใช่อะไรที่ไม่ดีเลย เราควรกล้าคุยกันเรื่องนี้ และช่วยกันสู้ต่อไปให้สุขภาพเราดีขึ้น สุดท้ายเลย การที่ผมจะต้องออกมาโพสต์แบบนี้ เป็นอะไรที่ผมไม่ชอบเลย ผมเห็นว่าเรื่องครอบครัวไม่ควรต้องออกมาในที่สาธารณะขนาดนี้ ผมรู้ว่าผมออกรายการและแถลงข่าวตอนวันที่ สี่ มกราคม ผมทำไปเพื่อชี้แจงประเด็นกล่าวหาที่ไม่ถูกต้องที่ได้รับมา แต่ในกรณีที่แม่โพสต์เยอะมาก และผมไม่พูดอะไรออกมาเลย ผมก็เลยต้องออกมาพูดให้แม่และทุกคนรับฟังด้วย เพราะหลายคนก็ได้เห็นและตัดสินใจในคำของฝ่ายเดียว สิ่งที่คนพิมพ์มาหาผมเยอะๆ คุณไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเลยจริงๆ คุณไม่รู้ว่าผมโดนอะไรมา และเจออะไรมา ตามที่ผมบอก แต่ละครอบครัวมันไม่เหมือนกันเลย คุณอาจจะเห็นเหตุการณ์ของครอบครัวผมตามสื่อ แต่ชีวิตจริงมันลึกกว่านั้นเยอะ ชีวิตจริงของผมมันไม่ได้อยู่แต่ในข่าวนะครับ เสือพร้อมที่จะพาแม่ไปตรวจที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา วันที่แม่กลับมาจากต่างจังหวัดก็ดี ผมไม่มีรถ เพราะแม่ยึดรถไปแล้ว จะให้เอาแท็กซี่ไปรับ ก็เสี่ยงโควิด อันตรายมากในช่วงนี้ ปลอดภัยที่สุดคือไปเจอกันที่โรงพยาบาลเลย เฉพาะพ่อแม่และลูกๆ มาเจอกัน ไม่ต้องมีบุคคลที่สาม ถ้าไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวหาทางกัน ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เรื่องทุกอย่างผมปรึกษากันกับน้องกวางโดยตรง และเห็นตรงกัน ไม่มีใครมาเกี่ยวข้อง หรือมาปั่นความคิด เรื่องและประเด็นอื่นที่เกิดขึ้น ถ้ามีโอกาสผมจะบอกทุกอย่างทีเดียวเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและให้กำลังใจมาตลอดมากครับ จากใจของผม ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม